สวัสดีครับผมคุณนัทปรินาสามัคคีฟาร์มนะครับ วันนี้คุณนัทเดินทางมาที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับมาส่งชุดอนุบาลลูกปลา ทีนี้อธิบายนิดนึงนะครับอ่าเอากระบะนี้ก็ได้ อ่าปกติมันก็จะมีสะดือนะครับสะดือแล้วก็ตัว อ่าเดี๋ยวตรงนี้ตัวอ่าอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสะดือนะครับ แล้วก็ตัว อ่ากั้นระดับน้ำก็จะเขียนว่ามีสิบเซนกับสิบห้าเซนนะครับ ถ้าฝั่งนี้จะเป็นสิบเซนนะครับ วัดจากตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นสิบห้าเซน อ่าวัดจากขอบตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดระบายระบายขี้ปลาคือการปลาออกนะครับการปลาออก แล้วก็จะเสียบไว้อย่างนี้นะครับอ่า ขี้ปลาก็จะลงตรงนี้นะครับเวลาเราทำความสะอาดเนาะขี้ปลาลงตรงนี้ ส่วนตัวนี้เพิ่มมาเป็นฟังก์ชันพิเศษนิดนึง อ่าเวลาที่เราจะตักปลาหรือเคลียร์ปลาออกบ่อทั้งหมดนะครับปกติเราจะใช้อ่า ตะแกรงช้อนออกแต่นี้เราไม่เราไม่ทำอย่างนั้นเราเราทำอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเราจะเปิดอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเปิดโล่งแล้วก็ไปเอาปลาด้านล่างครับผมไปเอาปลาด้านล่างตรงนี้เลย หากระบะถาดมาลอง ข้อดีก็คือป้องกัน อ่าการสัมผัสปลาบ่อยๆทำให้ปลาช้ำนะครับ โอเคทีนี้มาดูระบบบ่อขุนนะครับนี่กำลังทำนะครับ อ่าก็จะปูกระเบื้องนะครับ อ่า คนนั้นก็ออกแบบใหม่เลยนะรุ่นนี้ ตัวระบายน้ำนะตัวครอบก็สี่นิ้วเลยนะครับสี่นิ้วลงสองนิ้วนะครับเพื่อความเร็วในการระบายน้ำ นะครับ อ่าถัดมาอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อขุน นะครับ อ่าบ่อทดลองขุนนะครับ อันนี้ หนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะครับโดยเฉลี่ยหนึ่งเมตรคูณสองเมตรก็แบ่งเป็นสองบ่อ แล้วก็ไฮไลท์ ที่สำคัญเลยก็คือบ่อพักน้ำนะครับบ่อพักน้ำตรงนี้สำคัญมาก อ่าเพราะว่าบางทีนะครับเราเอาบ่อจากแท้งนู้นนะครับ อ่ามา แล้วก็เกิดปัญหาคือเช่นตอนนี้เลี้ยงปลาปลาหมอ อุณหภูมิน้ำในแท้งมันร้อนนะครับผ่านผ่านท่อ พี วี ซี มามันร้อน อันนี้เห็นปัญหาแล้ว อันนี้เลี้ยงพวกปลาดุกกับพวกปลาหมอแต่ทีนี้ ส่วนนี้จะเป็นของปลาไหลนะครับ เราจะบ่อพักน้ำที่อุณหภูมิเย็นนะครับอุณหภูมิคงที่ นะครับในการเปลี่ยนถ่ายในระบบนะครับทั้งหมดเลยทั้งบ่ออนุบาลบ่อฟัก แล้วก็บ่อเลี้ยงขุนนะครับแล้วก็มีการฆ่าเชื้อลงจุลินทรีย์ในบ่อนี้ นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ